โคตรเบื่อเลยอะฟิลวันวันทำแต่งานเดิมๆเจออะไรซ้ำ
เอาน่า คนทำงานโรงงานแบบเราอ่ะ มีทุกวันนี้ได้แบบนี้ก็ดีแล้ว ถ้าอยากมีเงินนะนะ ก็ต้องเก็บ เดี๋ยวก็มีวันที่ดีเองแหละ
ๆกว่าจะถึงวันนั้นนะนะฉันคงเหี่ยวตายพอดีอะ ดูสิขนาดจะกินข้าวยังไม่มีทางเลือกเลยมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวอะรสชาติก็
เอาน่า ทำใจให้ชิน
อืม
อืม ได้ละ
รีบกินสิพลอย เดี๋ยวเข้างานช้า หัวหน้าหักเงินนะ
อือหือ ผัดมาอย่างกับข้าวเปล่าไม่รู้จะงกเครื่องปรุงไปถึงไหน
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน
เนี่ย รีบกินเลย หาเรื่องอีกแล้วไหมล่ะ
ก็มันไม่อร่อยจริงๆอะ
เนี่ย ใส่ใส่เข้าไป
มีให้กินก็ดีแค่ไหนแล้ว พวกนี้บ่นอยู่ได้
พี่เอาผัดพริกแกงราดข้าวกล่องหนึ่งครับ
พริกแกงอะไรล่ะ หมู ทะเล ไก่ บอกด้วย
อืมหมูครับ
ไข่ดาวไหม
ไม่เอาครับ
อืม ทีหลังจะสั่งก็สั่งให้มันครบด้วย
นก ฉันเอาราดหน้าทะเล
อืม รอหน่อยแล้วกันนะอีกสามคิว ไปนั่งเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวยืนรอตรงนี้แหละ
อืม
เออนกผัดผักที่กินไปเมื่อวานอ่ะมันจืดไปหน่อยนะ
แหม ถ้าจะกินผัดผักอ่ะ มันก็ต้องจืดแบบนั้นแหละ
แต่รสชาติอ่ะมันอ่อนจริงๆนะ
ผัดพริกแกงได้แล้ว อืม
นี่ครับ
ถือว่าฉันเตือนแล้วกันนะ
แหม ถ้าจืดก็ใส่พริกน้ำปลาเพิ่มสิ รสชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละ
บอกดีๆก็ไม่ฟังเว้ย ป้าครับ เพิ่งมาเปิดร้านขายข้าวเหรอครับ แถมมาเปิดท้ายซอยเชียวนะ
ป้าเปิดมาได้สองวันแล้วจ้า
อ๋อ ถึงว่าไม่เคยเห็นเลย แล้วนี่ป้าขายอะไรบ้างครับ
อาหารตามสั่งทุกอย่างเลยจ้ะ
งั้นผมขอลองพริกแกงหมูไข่ดาวก็ได้ครับ
ได้จ้า
เออ ของผมกินนี่นะครับ แล้วก็เอากลับบ้านด้วยหนึ่งกล่อง
จ้า งั้นไปนั่งรอแป๊บนึงนะ
ครับ
เห็นเขาบอกว่าร้านอยู่แถวนี้นะอยู่แถวท้ายซอยอะ นั่นไง
สวัสดีจ้า กินอะไรกันดีคะ
ป้าขายอะไรบ้างคะ
เป็นอาหารตามสั่งจ้ะลูก มีหมดเลย หมูไก่ทะเล
ฟิล กินอะไรอ่ะ
งั้นเอาข้าวผัดพริกแกงหมูก็ได้ครับ
แล้วหนูล่ะจ๊ะ
งั้นพวกหนูเอาผัดพริกแกงสองจานค่ะใส่ไข่ดาวด้วยนะคะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวพวกหนูไปนั่งรอกันก่อนนะ
แล้วมันจะต่างจากร้านพี่นุกเหรอ
ก็ต้องลองดูอ่ะถ้าอร่อยนะฉันจะไม่กลับไปกินร้านปากไม่ดีนั่นอีกเลย
เฮ้ยแกอย่าไปว่าเขาสิ
หรือว่ามันไม่จริงอ่ะ
อืม งั้นลองก่อนก็ได้
ของผมเท่าไหร่ครับ
ข้าวผัดพริกแกงหมูจานละสี่สิบบาทนะคะ รวมไข่ดาวหนึ่งกล่องกลับบ้านก็เก้าสิบบาทค่ะ
ป้าก็ทำอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแถมให้เยอะด้วยเดี๋ยววันหน้าผมมากินอีกนะครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คนนั้นบอกว่าอร่อยอ่ะเดี๋ยวลองดูของพวกเราบ้าง
ถ้าไม่อร่อยติชมได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะนำไปปรับปรุง
ลองกินดิ เป็นไงอร่อยใช่ไหม
อืม อร่อยกว่าร้านนู้นเยอะเลย
ฉันบอกแล้วว่าต้องลองดูแล้วแม่ค้านะดูรับฟังลูกค้ามากกว่าร้านนั้นอีก
อืม ก็จริงอ่ะ แบบนี้ก็ไม่ไปกินร้านนู้นละมั้ง
ใช่ปากดีแบบนั้นอ่ะขอให้ร้านมันเจ๊งไปเลย
นุก
อ้าว วันนี้กินอะไรดีล่ะ
อ๋อ ฉันกินมาแล้วอะ เออนี่รู้ไหมมีร้านข้าวมาเปิดใหม่อยู่ที่ท้ายซอยนู่นน่ะ
อ๋อ นี่แกคงไปซื้อร้านนั้นมาใช่ไหม
พอดีเดินผ่านน่ะก็เลยลองซื้อมาดู
ร้านนั้นนะนะ มันเปิดได้ไม่ถึงเดือนหรอก เดี๋ยวมันก็เจ๊ง เอาเถอะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องกลับมากินร้านฉันอยู่ดี
แล้ววันเนี้ยขายดีไหม
ก็ขายได้ปกติแหละ ลูกค้าฉันเยอะแยะ
หรอ ก็ดีนะ งั้นฉันไปแล้ว
อ้าว สองคน วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
ไปกินร้านใหม่ดีกว่าเดินไปอีกนิดเดียวเอง ไปสิจะกินทำไมกะเพราจะจืด
อ้าว พูดแบบนี้ไปเลยนะ แล้วถ้าร้านนั้นเจ๊งเมื่อไหร่อ่ะอย่ากลับมากินร้านฉันแล้วกัน
ฉันจะคอยดูว่าร้านไหนกันแน่ที่จะเจ๊งก่อน
มันก็ต้องร้านนั้นอยู่แล้วสิ ร้านฉันเปิดมานานกว่า ลูกค้าประจำมีเยอะกว่า ต่อให้ไม่มีพวกเธอ ฉันก็มีลูกค้าคนอื่น
หรองั้นก็ขอให้ลูกค้าประจำไม่ไปเป็นลูกค้าประจำร้านอื่นก็แล้วกัน
พลอย ไปเหอะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เออ รีบไปกันเลยนะ ฉันไม่ง้อพวกแกหรอกเว้ย ลูกค้ามันไปไหนหมดวะเนี่ยโรงงานเจ๊งแล้วหรือไง อุตส่าห์ดันด้นไปถึงท้ายซอยเลยเหรอ เออไอ้หน้าไหนที่มันไปกินร้านนั้นนะฉันจะจำหน้าไว้ให้หมด นี่ เลิกงานแล้วล่ะสิจะกินอะไรล่ะเดี๋ยวฉันทำให้
ยังไม่มากันอีกเหรอวะ
เอาอะไรล่ะรีบสั่งสิ
เออเอากะเพราหมูครับไม่เอาไข่ดาวนะ
ได้ได้ไปนั่งรอก่อนนะ ได้แล้วค่ะกินให้อร่อยนะ เห็นไหมยังไงก็มีคนอื่นมากินร้านฉันอยู่ดี
อืมเมื่อไหร่ร้านนี้จะปรับปรุงวะ ฮัลโหล นี่พวกแกอยู่ไหนเนี่ยเห็นออกมาก่อนนะถึงทีหลังฉันอีกอ่ะ
พวกฉันก็อยู่ร้านข้าวแล้วไง แกอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าฉันก็กินข้าวกะเพราอยู่นี่ไงแอบจืดมากเลยนะ
ฮะ อย่าบอกนะว่าแกไปกินร้านปากซอยอ่ะ ฉันบอกแล้วให้มากินร้านเปิดใหม่อยู่ท้ายซอย
เออสงสัยฉันฟังไม่ดีเองแหละทำไงดีอะทีเนี้ย
งั้นก็ฝืนกินไปก็แล้วกัน อย่าไปพูดอะไรล่ะยายเจนั่นน่ะปากดีจะตาย
เออเออ
อ้าวน้องคนเมื่อวานนี่วันนี้จะกินอะไรดีล่ะ
อ๋อ ไม่เอาแล้วอะครับพอดีผมนัดเพื่อนไว้ที่ร้านท้ายซอยแล้วอะ
ร้านนั้นอีกแล้วเหรอจะเสียเวลาเดินไปทำไมล่ะร้านฉันอยู่แค่นี้เอง
ก็ร้านของพี่ไม่อร่อยอะใครจะอยากกิน
น้อยมาหาว่าร้านฉันทำไม่อร่อยเหรอฉันเปิดมาก่อนนะถ้าไม่มีร้านฉันอะพวกแกก็ไม่มีข้าวกินหรอก
ก็เมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีร้านให้เลือกก็เลยต้องจำใจกินแต่ตอนนี้ไม่ต้องทนแล้วฉันไปก่อนนะ
ไอ้พวกไม่รู้จักบุญคุณฉันอุตส่าห์เปิดร้านข้าวให้กินอ่ะแกไปเลยนะ กินข้าวไหมคะอาหารตามสั่งอร่อยอร่อยนะ
ไม่ครับ
ปากบอกไม่กินแต่จะไปกินร้านท้ายซอยนะใช่ไหม ฉันไม่ได้จะเรียกเธอหรอกอย่าฉันคิดว่าเป็นลูกค้าประจำฉัน
ยังมีอยู่อีกเหรอลูกค้าประจำอ่ะเดินผ่านทีไรก็ไม่เห็นจะมีลูกค้าสักคน
ปากดีไปเหอะถ้าร้านนั้นเจ๊งเมื่อไหร่อ่ะฉันจะไม่ขายเธอ
ฉันก็ไม่คิดจะซื้อร้านนี้อีกหรอก
งั้นก็รีบไปเลยไปเกะกะหน้าร้านลูกค้าฉันจะได้เข้า
ใครกันแน่ที่ปากดี
พลอย รอฉันด้วยสิ
ปิดร้านแล้วเหรอครับ ทำไมปิดเร็วจังล่ะจะไปไหนหรอ
ก็ไม่เห็นมีหมาสักตัวมากินข้าวร้านฉันเนี่ยตั้งแต่ร้านท้ายซอยนั้นมาเปิด
อดทนหน่อยสิเดี๋ยวก็มีลูกค้านะ
แม้แต่แกก็ไปกินร้านนั้นไม่ใช่หรือไง
ก็แค่บางครั้งอ่ะ
ก็ในเมื่อไม่มีใครมากินอ่ะก็ปิดร้านมันไปเลยคอยดูนะถ้าร้านนั้นเจ๊งเมื่อไหร่อ่ะฉันจะสมน้ำหน้าให้แล้วจะไม่ขายข้าวให้ใครเลย
แต่ฉันเคยเตือนเรื่องรสชาติแล้วนะนุกไม่ฟังเองอ่ะ
ไม่ต้องมาสอนฉันฉันขายของที่นี่มาตั้งนานทำกับข้าวให้พวกมันกินแต่พอมีร้านใหม่มาเปิดมันก็แห่ไปหมดไม่สนใจฉันเลย
โอเค ฉันจะไม่พูดแล้วละกันเธอลองไปดูนะว่าทำไมคนถึงไปกินร้านนั้นน่ะงั้นฉันไปแล้ว
ผัดพริกแกงหมูไข่ดาวมาแล้วจ้ะ วันนี้ป้าเพิ่มให้เป็นพิเศษเลยนะ เห็นชอบทานกัน
ป้าใจดีจัง ปกติก็ให้เยอะอยู่แล้วนะคะ
นั่นสิครับ ผมรู้สึกอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย
อ้วนเพราะของอร่อยเนี่ยยังดีกว่าอ้วนเพราะของไม่อร่อยนะ
เห็นแล้วใช่ไหมนกว่าทำไมเขาถึงขายดีอ่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
ถามจริงๆไม่เห็นหรอนกว่าแม่ค้าเขาพูดจาดีใส่ใจรับฟังตรงกันข้ามกับนุกเลย
แกก็เข้าข้างร้านนั้นเหมือนยายสาวโรงงานนั่นไงเพราะเขาแถมเยอะใช่ไหม
นี่นกฟังกันบ้างสิ
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกพวกแกมันไม่คิดถึงตอนที่มีร้านฉันร้านเดียวถ้าไม่มีฉันน่ะพวกแกก็ไม่มีข้าวกินหรอก พวกแกทุกคนนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสาวโรงงานนั่นหรือว่าไม่ใช่ คอยดูนะถ้าร้านมันเจ๊งอ่ะพวกแกจะนึกถึงฉัน
เอ้า อะไรวะ คนบางคนชอบทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ยอมรับฟังอะไรเลยผลสรุปเลยเป็นแบบนี้ไง ไปดีกว่า ป้าครับผมมาเหมือนเดิม
ได้เลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ